คนไทยใหญ่ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อระดมทุนชื่อเหลือคนไทยใหญ่ในเชียงตุงประเทศพม่านะครับหลังจากเกิดภัยพิบัติแผ่นดินไหวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกิจกรรมนี้ถือว่าเป็นการแสดงน้ำใจต่อคนเชื้อชาติเดียวกันแม้จะอยู่คนละพื้นที่ก็ตามติดตามรายงานจากนักข่าวพวลเมืองไทยใหญ่จังหวัดเชียงใหม่ครับ จากเหตุการณ์แผ่นดินไว้ที่พม,มา่าเมื่อวันที่24มีนาคมที่ผ่านมาทําให้เกิดความสูญเสียมากมายในแผ่นดินและชาติประเทศพม,มา่าโดยเฉพาะที่เมืองเลนหรือเชียงตุงมีผู้ประสบภัยที่เป็นคนเชื้อชาติไทยหรือไทยใหญ่เป็นจํานวนมาก,มกแต่เบื้องหลังการสูญเสียครั้งนี้ยังไม่สิ้นทัดน้ําใจของพี่น้องไทยใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่พวกเขาจึงรวมตัวกันระดมทุนเพื่อช่วยเหลือพี่น้องไทยใหญ่ งานปล่อยสั่งลองหรืองานปวดลูกแก้วเป็นประเพณีตั้งเดิมของชาวไทยใหญ่นอกจากจะเป็นประเพณีงานบนญที่สืบทอดกันมาแต่ละครั้งอดีตแล้วชมรมการศึกษาและวัฒนธรรมไทยใหญ่ยังถือโอกาสตั้งกองทุนเพื่อระดมเงินช่วยเหลือชาวไทยใหญ่ที่ประสบภัยในประเทศพม่าอีกด้วยเริ่มแรกก็คือหลังจากที่ผู้มปุ๊ว่าจุดศูนกลางมันอยู่ที่ใกล้ๆกับเชีงตุงที่ใต้เรือนะคะ ก็เลยมีประชุมกันเร่งร้อนในชมรมและก็หลายหลายฝ่ายที่ทำงานเกี่ยวกับสังคมด้านสังคมสงเคราะห์ในในของกลุ่มของไทยใหญ่เองนะคะว่าจะเริ่มต้นจะได้ดีแล้วก็เออเลยจากนั้นก็เลยวางแผนวะ่าเออนี่น่าจะเป็นช่วงโอกาสได้ดีเพราะว่าในงานปล่อยสั่งรองนี้มันเป็นช่วงที่แบบคล้ายๆแบบเป็นการพบพบปะประจำปีของของคนไปไปในตัวะคะ่ะ ก็เลยทำแคมเปญกันนะคะก็ประชาสัมพันธ์เพื่อพี่น้องไตในเริ่มแรกก็คือในปลอยสังรองเนี่ยวัดกูเตาเนี่ยพือได้หู้ว่ามันเกิดอะไรอย่างขึ้นเพราะบางคนวันที่เกิดเหตุเนี่ยบางคนอาจจะบ่ได้หู้สักถึงตรงนั้นแต่บางคนอาจจะหู้แต่ส่วนมากเท่าที่ถามก็คือทุกคนจะหู้ทุกคนก็คือเต็มใจที่ที่จะบริจาค ถึงแม้ระยะทางจะอยู่ห่างไกลกันก็ตามแต่ถา้านำใจของเราที่จะเพลแเพไปถึงพี่น้องไทยใหญ่ยังมีไม่ขาดสายไม่ใช่แค่เรากับเขาที่มีเชื้อชาติเดียวกันเท่านั้นแต่ภารกิจนี้เป็นเรื่องของหลักมนุษยธรรมที่จะส่งต่อถึงกันบอกว่าจะอยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งปุ้นเขาก็คือเป็นสายเลือดเดียวกันนะคะถ้าเขาเจ็บเขาก็คือเจ็บตวัวสิ่งสิ่งที่ทําได้ไวที่สุดก็คือ ประชาสัมภันธ์ให้หูทั่วถึงกันแล้วก็จะช่วยเ,เหลือจะได้อันนั้นคือเป็นสิ่งที่คิดสิ่งแรกที่ทททจะทํากันนะคะในสิบปีที่ผ่านมาพี่น้องไทยใหญ่ในราชันมีความทุกข์ใจเป็นทุกเดิมอยู่แล้วครอกรรมที่ซ้ำเติมพวกเขาในครั้งนี้คือว่าหนักเอาการแต่เราก็พร้อมจะส่งกำลังใจเพื่อให้พวกเขาลุกขึ้นยินได้โดยเร็วสำนักข่าวพลเมืองลุมไทยใหญ่จังหวัดเชียงใหม่รายงาน おじゃ